ผมการธนพัฒน์ธนพรประวรกุล ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง TG 3 Million ผู้ที่มีรายได้มากกว่า 3 ล้านบาท ของบริษัท The GEMS Innovation ครับ อย่าเอาคำพูดของคนอื่นมาตัดสินชีวิตของเรา ผมรู้จัก The GEMS จากคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็คือตอนสมัยที่ผมยังเรียนอยู่ คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นนักธุรกิจของ The GEMS จนพอผมเรียนจบมาผมเห็นท่านประสบความสำเร็จ ผมก็เลยตัดสินใจเข้ามาสู่ธุรกิจ The GEMS ครับ ผมเลือก The GEMS เพราะว่า The GEMS ให้อะไรผมมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ สุขภาพของคนในครอบครัว หรือรายได้ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยคิดว่าผมจะได้มาในวัยแค่ 20 กว่าๆแค่นั้นเอง เคล็ดลับความสำเร็จของผมนะครับก็คือการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นระบบ The Power of Camp หรือการเปิดใจรับฟังคนอื่นให้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำรุ่นที่มาก่อนเราหรือคนใหม่ ๆ ที่เขาเข้ามา เขาก็จะมีแนวคิดดีๆ ที่ทำให้เราปรับตัวและพัฒนาให้ตัวเองให้ดีขึ้นได้อยู่เสมอ ปัจจุบันผมดำรงตำแหน่ง TG3 Million ผู้ที่มีรายได้มากกว่า 3 ล้านบาทเนาะ โดยที่ ผมเองอ่ะเป็นนักศึกษาที่เพิ่งจบมา ก็ไม่เคยคิดถึง รายได้ตรงนี้เลยว่าตัวผมเนี่ยจะได้มาจากงานประจำความประทับใจที่เดอะเจมให้ผมได้อีกอย่างหนึ่งก็คือความเชื่อครับ ความเชื่อที่ว่าเราจะสุขภาพดีขึ้นได้ ความเชื่อที่ว่าเราจะไปบอกต่อคนอื่นแล้วเราไม่อาย ความเชื่อที่ว่าเราจะสามารถประสบความสำเร็จและเกษียณในวัยอันใกล้ได้